ค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการตกแต่งเทียนเค้กนะคะ อันนี้เราไม่ได้แนะนำวิธีทำนะคะ ก็เป็นการตกแต่งแบบง่ายๆนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะ ก่อนอื่นเราก็นำตัวไขถั่วเหลืองหรือไขปาล์มนะคะ ไปละลายให้เรียบร้อย แล้วก็เตรียมแม่พิมพ์เอาไว้นะคะ ให้เทียนละลายแล้วเราก็เย็นตัวลงนิดนึงจับแล้วอุ่นๆเนี่ยเราก็เอามาเทลงใส่แม่พิมพ์แบบนี้เลยนะคะ เวลาเทเสร็จแล้วมันจะเริ่มเป็นฝ้าขึ้น แล้วก็เริ่มแข็งตัวเราก็เอาไม้จิ้มฟันนะคะ เสียบไว้ตรงกลางเพื่อเอาไว้ใส่ไส้เทียนแบบนี้นะคะ ตัวท็อปปิ้งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ก็เทใส่ลงไปใน พิมพ์ท็อปปิ้งแบบนี้เลยนะคะ แนะนำว่าทำไว้เยอะๆหลายๆสี เพราะว่าเวลาตกแต่งเราจะได้หยิบมาใช้งานได้ทันทีนะคะ ก็โบจะทำเก็บไว้แบบนี้เลยนะคะ ค่ะ จากนั้นก็เอาแก้วมาลองให้เป็นแท่นเค้กนะคะ เพราะว่าเวลาเราเทเทียนแล้วปาดเงี้ยมันจะได้หมุนได้ง่ายนะคะ ก็ค่อยๆเทค่ะ แล้วก็เอาไม้ไอติมปาดๆแบบนี้นะคะ ให้มันหยดตามที่เราต้องการเลยเนาะ จากนั้นนะคะ ตอนที่เราหยดเทแล้วก็ปาดเสร็จแล้ว เราก็แปะท็อปปิ้งลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องรอเพราะว่าตัวเทียนเนี่ยมันจะแห้งเร็วมากนะคะ แปะลงไปมันก็จะแน่นกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย คือจริงๆทำไม่ยากนะคะ เทคนิคไม่ได้มีอะไรมากก็คือทำตามที่แบบเราชอบได้เลยนะคะ ส่วนการทำเทียนแบบจริงจังเนี่ย เดี๋ยวไว้จะมาทำอีกคลิปหนึ่งให้ดูนะคะ คลิปนี้ก็เป็นการตกแต่งเทียนแบบง่ายๆนะคะ ก็ลองไปทำดูกันนะคะ